ห้ามทิ้งเด็ดขาดเพราะว่า สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะมาแชร์วิธีการเรียนสังคมยังไงให้ไม่ต้องจำเยอะ ไม่ต้องอ่านเยอะ แต่ได้คะแนนเยอะ ไปดูกันเลยครับ yes วิชาสังคมเนี่ยก็จะแบ่งเป็นศาสนา ประวัติศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ แล้วก็หน้าที่พลเมืองนะครับ ผมขอเริ่มจากวิชาศาสนาก่อนนะ ก็คือวิชาศาสนาเนี่ยเป็นวิชาที่แบบต้องเก็บแน่ๆเลย คือต้องอ่าน คืออย่าทิ้งเด็ดขาดเลย เพราะว่า เป็นวิชาที่เก็บง่ายมาก แล้วก็ถ้าจำได้คือทำข้อสอบได้ ซึ่ง มันก็ออกค่อนข้างจะเยอะนะในข้อสอบในทุกหลายศาสนาเลยอะก็จะมีพวกเรื่องวันสำคัญ ก็จะเป็นเช่นพวกว่ามาสามวิหกอาแปดจำได้ไหม มาสามอะไรมาฆบูชาใช่ป่ะวันสิบห้าค่ำเดือนสามอะไรพวกเนี้ย วิสาขบูชา แล้วก็อาสาฬหบูชา แล้วก็พวกสังเวชนียสถานก็คือสถานที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน แล้วก็ปฐมเทศนาใช่ป่ะ แล้วก็จะมีวันอธิมีบูชาก็คือวันแบบพวก อะไรบ้าง หลักธรรมอะไรบ้างที่อยู่ในนั้น ก็คืออัปมาทธรรมอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่าเรียกถูกไหมนะ แล้วก็วันสำคัญทางโลกคือวันอะไร ก็ต้องจำให้ได้ เพราะข้อสอบก็คือจะออกเหมือนกันเหมือนว่าจะมีออกนะวันแบบว่า เมื่อข้อสอบตอนที่ผมสอบไปอ่ะ ก็คือเอ่อเป็นวิชาสามัญป่ะเก้าวิชาสามัญสังคมอ่ะ มันออกไอ้ข้อที่วันสำคัญทางโลกป่ะไม่แน่ใจวิสาขบูชา ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคก็จะมีอะไรบ้างต้องจำได้หลักธรรมอ่ะหลักธรรมก็คือจำแค่แบบหลักๆอ่ะไม่ต้องจำแบบเยอะนะ หลักก็พวกแบบไตรสิกขาอะไรเงี้ยหัวใจพุทธศาสนาคืออะไร โอวาทปาติโมกข์คืออะไรอะไรเงี้ย ต้องจำไม่ได้ ก็คือศาสนาเนี่ย อ่านแค่หัวข้อที่พี่บอกไปเมื่อกี้ อ่านแค่ที่จำเป็นพอไม่ต้องแบบว่าอ่านทั้งหมดเพราะว่ามันเยอะมากหลักธรรมมันเยอะมากคืออ่านแค่แบบที่จำเป็นซึ่ง พี่บอกไปแล้วว่าเมื่อกี้มันมีอะไรบ้างใช่ไหมก็ประมาณนี้ที่พี่จำอ่ะพี่จำแค่นี้เลยจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าตอนเข้าห้องสอบก็คือ เออทำได้มากกว่าที่คิดไว้อ่ะคือตอนที่ทำที่บ้านค่อนข้างจะน้อยแล้ว ไม่ค่อยมั่นใจด้วยแต่พอทำที่ตอนสอบเนี่ยไอ้สิ่งที่อ่านไปมันออกแบบ ครบอ่ะคือเขาเก่งมาให้แบบ แบบง่ายๆเลยอะทำแบบค่อนข้างจะทำได้เยอะกว่าที่คิดเยอะเลย ต่อมาคือเศรษฐศาสตร์ก็คือเป็นหนึ่งวิชาหนึ่งที่ว่าห้ามทิ้งเด็ดขาดเพราะว่ามันเป็นวิชาที่ เก็บง่ายมากแล้วก็ ออกค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะสามารถออกได้หลายรูปแบบเลย ก็จะมีพวกขออ่านนะครับ มีพวกเอ่อเงินอ่อนเงินบาทอ่อนเงินบาทแข็งเนี่ยพวกแบบเงินต่างชาติเข้ามาประเทศไทยอย่างเงี้ยแล้วเขาจะรู้สึกว่าแล้วเขาเสียเปรียบหรือว่าเขา จะได้ได้เปรียบใช่ไหมเราเอาเงินเขาไป ลงทุนต่างชาติเราได้เปรียบหรือเขาเสียเปรียบอะไรเงี้ยเราก็ต้องรู้เขาถามแบบนี้มาแล้วก็เงินเฟ้อเงินฝืดอะไรเงี้ย ก็ช่วงนี้เศรษฐกิจตกต่ำใช่ป่ะ จะเป็นเงินเฟ้อเงินฝืดหรือว่า ต้องการแก้เงินเฟ้อเงินฝืดต้องทำอะไรรัฐบาลทำอะไรธนาคารทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยออกแน่ๆผมชัวร์เลยมั่นใจเลยพี่มั่นใจว่าออกแน่ๆแล้วก็มีเรื่องของนโยบายการคลังแล้วก็นโยบายการเงิน การคลังการเงินคืออะไรรัฐบาล อยู่ในไหนต้องจำให้ได้นะแล้วก็งบขาดดุลเกินดุลคืออะไร แล้วก็มีกำหนด ราคาขั้นต่ำขั้นสูงช่วยแก้ไขเรื่องอะไรช่วยเอ่อเกษตรกรไหมขั้นต่ำขั้นสูงช่วยแรงงานอันไหนอะไรเงี้ยมันก็จะมี แล้วก็อุปสงค์อุปทานก็ต้องสำคัญแน่ๆมันมีกราฟให้ดูใช่ป่ะมันก็จะมีแบบว่าเป็นแบบว่าอย่างเงี้ยแล้วตรงกลางก็จะแบบเป็น เอ่อดุลยภาพดุลยภาพบ้างจะจะไม่ผิดนะดุลยภาพก็คือจุดที่อุปสงค์อุปทานเท่ากันใช่ไหมก็ต้องจำให้ได้เขาจะแบบมีว่าเออกราฟมันจะขึ้นไปทางไหนอะไรเงี้ยถ้าสมมติอุปสงค์เพิ่มขึ้น กราฟก็จะเคลื่อนทางขวาใช่ไหมอะไรเงี้ยผมก็ไม่จำไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็ ดับเบิลยู ที โอ ดับเบิลยู ที โอ คืออะไร ไอ เอ็ม เอฟ คืออะไรทำหน้าที่อะไร ต้องจำให้ได้ แล้วก็จะมีตลาดแข่งขันสมบูรณ์ผูกขาดกึ่งแล้วก็ผู้ขายน้อยราย คืออะไรแล้วก็ เขามาจะขายอะไรเงี้ยต้องจำให้ได้นะ แล้วก็พวกสุดท้ายคือระบบทุนนิยมสังคมนิยมผสมแล้วก็คอมมิวนิสต์จะเป็นยังไงอันไหนเข้มงวดสุดอันไหนแบบ เอ่อเหมาะกับ ประเทศไหนอะไรเงี้ยแล้วว่าประเทศประเทศเราเนี่ยใช้อะไรก็ต้องจำให้ได้ ต่อมาครับก็จะเป็น วิชาที่ เอ่อขอบอกเลยว่า อืม เป็นวิชาที่ไม่พี่ไม่จำเลยคือแบบ ไม่ค่อยได้อ่านเลยคือจำนิดเดียวมาก แล้วก็อยากจะบอกว่าถ้าอ่านเยอะมันก็จะเสียเวลาเปล่าเอาไว้เอาเวลาไปทำแบบอย่างอื่นดีกว่าวิชาอื่นดีกว่า ต่อไปก็คือเรื่องประวัตินั่นเองประวัติศาสตร์นี่คือเป็นเรื่องที่ไม่ควรอ่านอย่างยิ่งเลยเพราะว่ามันเสียเวลาถ้าจะไปอ่านคือมันเหมือนแบบว่าไป งมเข็มในมหาสมุทรคือยังไงก็ไม่มีทางที่จะเดา คำตอบคำถามของผู้ออกข้อสอบถูกแน่นอนคืออยากให้จำแค่เรื่องเดียวที่ผมจำนะคือ เรื่องมศจสรสหสเงี้ย คือต้องจำให้ได้ว่ามันเอ่อบวกลบกับ ของพศเท่าไหร่เงี้ยสมมติเขาจะให้มาว่า ปีนี้มีตืดมีโรคระบาดใช่ป่ะปีมศนี้อยากรู้ว่ามศเนี้ยคือในช่วงของพศเท่าไหร่เงี้ยเราต้องจำให้ได้ว่า ต้องบวกเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะ แค่นั้นเลยประวัติศาสตร์มีแค่นี้จริงๆ แล้วก็ จะมีพวกหน้าที่พลเมืองนะครับก็จะเป็น กฎหมาย พี่จำแค่กฎหมายนะคือจำแค่จำนองจำนำคืออะไรการกู้ คือกฎหมายการกู้อย่างเงี้ยต้องเป็นยังไงแล้วก็อายุเท่าไหร่กู้เท่าไหร่สัญญาต้องทำไหมทำหนังสือไหมอะไรเงี้ยต้องจำให้ได้แล้วก็ ซื้อขายก็ต้องดูว่า ใครถ้าสมมติเราจะเป็นแบบโมฆะโมฆียะไหมนี่ต้องจำกันนะถ้าสมมติสมมติว่าทำขายของอันนึงแล้ว ไม่ทำหนังสืออะไรเงี้ยขายของราคาแพงมากแพงน้อยอะไรเงี้ยต้องรู้นะว่า ต้องทำหนังสือไหมอะไรเงี้ยแล้วพอผิดสัญญาอย่างเงี้ยมันจะเป็นโมฆะโมฆียะก็ต้องรู้แล้วก็อายุเท่าไหร่ถึงจะมั่นถึงจะสมรส ก็ แค่นี้เลยจำแค่นี้ก็จบสำหรับหน้าที่พลเมืองนะครับก็แค่นี้ครับสำหรับวิชาสังคม เคยซื้อหนังสือมาอ่านนะแบบว่าเนี่ย หนังสือแบบของด็อกเตอร์เอ้ยไม่ใช่ด็อกเตอร์ของครูของอาจารย์ชัยอ่ะเนี่ยแบบเนี้ยเป็นแบบว่าชื่อว่าอะไร หัวใจ หัวใจสังคมม.ปลายขึ้นภาพให้อย่างนี้ปุ๊บอ่ะได้ปะ ก็รู้สึกว่ามัน คือไงผมเป็นคนแบบพี่เป็นคนไม่ชอบอ่านหนังสือเท่าไหร่อ่ะคือ ไม่ค่อยอ่านแล้วแบบไม่ค่อยเข้าอ่ะคือมันชอบเรียนมากกว่าแล้วก็ พี่อ่ะเรียนของ ครูป๊อปนะเป็นแบบว่าเป็นคอร์สแบบปรับพื้นฐานของ สังคมอะไรพวกนี้เขาจะแบบมีแพ็กเกจรวมกันอ่ะจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะแต่มันจะแบบมีวิชา ศาสนาใช่ป่ะหน้าที่พลเมืองประวัติอะไรเงี้ยมันจะมี เขาให้ชีตมาในสามารถจดในพวกปริ้นออกมาทำได้จดแท็บเล็ตได้อะไรเงี้ยทำได้หมดเลย ก็รู้สึกว่าครูป๊อปเนี่ยเขาค่อนข้างจะเก่งตรงนะเพราะว่าคือเขาบอกว่าไม่ต้องอ่านตรงนี้นะอ่านตรงนี้นะเงี้ยเขาจะบอกเลยว่าเราควรอ่านตรงไหน แล้วก็ไม่ควรอ่านตรงไหน แล้วก็เน้นตรงไหนอะไรเงี้ยตรงนี้ออกบ่อยนะตรงนี้ไม่ออกนะอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกให้ซึ่งเราจะได้แบบ ไม่ต้องเสียเวลามามากอะไรขนาดนั้นคือเราแค่ อ่านที่เขาบอกแล้วก็ทำโจทย์ที่เขาให้มาแค่นั้นเองคือ ก็ถือว่าครบแล้วอะไม่ต้องแบบว่าไปอ่านเนื้อหาเป็นเล่มๆแบบที่ให้ดูเมื่อกี้คือมันเสียเวลาผมรู้สึกว่ามันเสียเวลามากเลยแบบเหมือนไป งมเข็มอะมันไม่เจออะคือมันค่อนข้างจะเยอะซึ่งก็อยากให้ ไป เรียนพิเศษที่ไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องครูป๊อปก็ได้คือเขาจะบอกทริคให้อะผมเชื่อว่าครูสังคมทุกคนเขาคงจะบอกว่า เรื่องนี้สำคัญตรงนี้ไม่สำคัญเงี้ยเราก็ได้ตัดทิ้งออกได้ก็ ก็จบแล้วครับวันนี้สำหรับวันนี้ก็ จบสำหรับวิชาสังคมนะครับ ใครอยากให้ทำ คอนเทนต์อะไรอีกหรือว่าทำวิชาอะไรอีกก็สามารถ ตอบบอกมาได้ใต้คอมเมนต์นะสามารถคอมเมนต์ได้เลยแล้วก็ ใครมีเทคนิคดีๆหรือว่าวิธีดีๆในการเรียนวิชาสังคมก็สามารถคอมเมนต์แชร์แบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนนะ ข้างล่างนะครับ ก็สุดท้ายครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ ก็คือเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ที่เสียค่าไฟในการทำแล้วก็ ผมก็นั่ง research นะครับ ก่อนที่จะมา research หาข้อมูลนะว่าเออต้องแบบ มีเรื่องอะไรบ้างที่ผมเคยจำแล้วก็ไหนทิ้งไปเงี้ยก็ต้อง research ก่อนนะใช่ครับก็อย่าลืมนะครับว่า กดไลค์กด subscribe แล้วก็
ไม่เบื่อได้ยัง
กดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์อย่าลืมมาคอมเมนต์ด้วยนะว่า
ในเวลาว่างๆแบบนี้
ชอบไหมหรือว่าอยากให้ปรับแก้ไหนนะก็
มันคงจะดีถ้ามีไลน์มาช่วยเติม
ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ เพราะวันนี้ก็จะมีเนี่ย เห็นปะจะมีเงาตรง
จะดูหนังจะฟังเพลง
ใต้ตา เพราะว่าไม่ได้จัด
ต้องหายเหงาปากเลยนี่นา
ไม่ได้เอาแสงจากธรรมชาติวันนี้มืดละ ก็ขออภัยด้วยครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันครับ
พอไม่ว่าจะขอจะพักแค่นิดนึง
ผมครับ
ก็ปากมันว่างเลยต้องโทรมาบอกคิดถึงกัน